สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคุณครูสุรศักดิ์จันทรการนะครับหรือครูโตนักเรียนนี่เองนะครับในรายวิชาพละศึกษานะครับกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษานะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเกมเบ็ดเตล็ดนักเรียนทราบไหมเกมเบ็ดเตล็ดคืออะไร เดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อมกันนะครับอันดับแรกมารู้จักตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนรู้นี้ก่อนนะครับตัวชี้วัดข้อแรกบอกว่านักเรียนต้องสามารถเล่นเกมเบ็ดเตล็ดและเข้าร่วมกิจกรรมทางกายที่มีวิธีเล่นอาศัยการเคลื่อนไหวเบื้องต้นทั้งแบบอยู่กับที่แบบเคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์คุณไหมนักเรียนเรียนไปแล้วนะครับในเทอมที่แล้วนะครับ2ปฏิบัติตามกฎกติกาและข้อตกลงในการเล่นเกมเป็นกลุ่มได้เราไม่เล่นคนเดียวเลยนะครับเราเล่นกลุ่มได้นะครับ คราวนี้จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้นะครับในชั่วโมงนี้คือ1อธิบายรูปแบบลักษณะของเกมเบ็ดเตล็ดเมื่อจบบทเรียนนี้แล้วนักเรียนจะต้องบอกได้ว่ารูปแบบเกมเบ็ดเตล็ดนั้นเป็นรูปแบบใดมีประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะครับสามารถยกตัวอย่างเกมเบ็ดเตล็ดขึ้นมาได้อย่างน้อย1เกมนะครับและเห็นความสำคัญของการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดนะครับนักเรียนจะต้องรู้จักประโยชน์มันและจะเห็นคุณค่าของมันและจะอยากเล่นมันนะครับเกมเบ็ดเตล็ดนี้เบ็ดเตล็ดคืออะไร รู้จักไหมครับนักเรียน เกมเบ็ดเตล็ดเกมอะไรเกมที่เล่นกันเล่นกับเพื่อนมีกฎกติกาไหม มีกฎกติกาด้วยนะครับง่ายหรือยาก ง่ายง่ายครับเกมเบ็ดเตล็ดคือเกมที่มีกฎกติกาการเล่นแบบง่ายๆนะครับเล่นแล้วเกิดความสนุกสนานขบขันนะครับแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนกติกาได้ตามความเหมาะสมนักเรียนสามารถตกลงกติกากันใหม่ได้นะครับแล้วแต่บริบทของสถานที่ที่นักเรียนเล่นหรืออุปกรณ์ที่เรียนเล่นนะครับนี่คือเกมเบ็ดเตล็ดนะครับวันนี้ครูมีเกมเบาๆสมองมาฝึกเรานะครับมาวอร์มกันเล็กน้อยนะครับเห็นภาพนี้เคยเห็นไหม นี่เคยเห็นไหมครับเคยเล่นเกมตามห้างไหมนะครับ เดี๋ยวครูจะมีแท่งสี่เหลี่ยมนะครับเป็นฐานสี่เหลี่ยมค่อยๆตกเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับถ้าสมมุติว่าตัว L มันเลื่อนลงมาฟีบถึงเส้นสีแดงปุ๊บนักเรียนตบมือนะครับที่หน้าตักตัวเองโดยใช้มือซ้ายตบตักตัวเองหนึ่งที ง่ายไหมนะครับแล้วถ้าเป็นตัว R ล่ะใช้มือไหน มือขวาถูกต้องแล้วถ้าเป็นตัว C ล่ะครับแบบนี้ ตบสองมือพร้อมกัน เข้าใจไหมครับเล่นไม่ยากเลย แต่เกมนี้เป็นเกมฝึกทั้งสติ ฝึกทั้งความเร็วมือนะครับฝึกทั้งความสัมพันธ์ระหว่างมือกับสายตาถ้าพร้อมแล้วพร้อมจะเล่นนี่ครับพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วไปดูครับ เอาง่ายๆก่อนง่ายๆก่อนซ้าย ไปขวา ไปเลยครับปรบมือ ตบตักซ้าย ตบตักซ้ายอีกแล้วใครตบไม่ทันมีไหม ตบตักขวาแซเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว ตบตักขวาอีกแล้ว ปรบมือบ้าง ไปเลยนะมันจะเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆนะเรียนสติดีนะครับซ้ายไปแล้วนะ ขวานะครับ ปรบมือ ซ้าย ปรบมือขวา ปรบมือ ปรบมือ ซ้าย ขวา ขวาเอาเร็วขึ้นขวาขวาอีกแล้วปรบมือซ้ายซ้ายพร้อมกันเลยพร้อมกันเลยพร้อมเลยพร้อมเลยพร้อมเลยปรบมือปรบมือปรบมือพร้อมกัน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  ปรบมือพร้อมกันพร้อมกันปรบมือโอ้ยครูเริ่มหลงแล้วเอาทันไหมเรียนทันไหมลูกทันไหมครับทันไหมครับ ขวาซ้ายพร้อมกันปรบมือขวาซ้ำกัน ปรบมือ ได้ไหมใครทำถูกหมดเลย เก่งมากปรบมือหน่อยเยี่ยมมากนี่คิดว่าเกมนี้มีประโยชน์อย่างไรครับ เล่นแล้วรู้สึกสนุกไหมสนุกใช่ไหมครับสนุกแล้วมีอะไรอีก ฝึกอะไรนะสติโอ้ยฝึกสติฝึกความเร็วมือฝึกอะไรครับสายตานะครับฝึกความสัมพันธ์ของมือและตานะครับนักเรียนทำได้ทุกคนหรือเปล่าครับทำได้ทุกคนปรบมือตัวเองครับเก่งมากๆครับในเมื่อนักเรียนสามารถบอกประโยชน์ของเกมเมื่อสักครู่ที่เราเล่นไปได้แสดงว่านักเรียนน่าจะพอทราบแล้วพอเดาได้แล้วใช่ไหมครับว่าประโยชน์การเล่นเกมเบตเตอร์เลตนั้นมีอะไรบ้าง ใช่ไหมครับอย่างแรกสุดเลยเกมเบตเตอร์เลตเมื่อเล่นแล้วนะครับเป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับไม่ว่าจะอยู่กับที่เคลื่อนที่หรือประกอบอุปกรณ์ก็ตามมันทำให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวพอเคลื่อนไหวเกิดอะไรขึ้น ถูกต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงนั่นเองนะครับงานฝึกกล้ามเนื้อฝึกการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับต่อไปมีประโยชน์อะไรอีกประโยชน์ของการเบตเตอร์เลต สนุกอ้าวสนุกอ้าวนะครับทำให้จิตใจร่าเริงแจ่มใสเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินสนุกไหมครับเมื่อกี้สนุกไหมเห็นครูโตเห็นเราขำกันเต็มไปหมดเลยนะครับสนุกขำกันเองนะครับก็สนุกสนานเพลิดเพลินนะครับช่วยผ่อนคลายความเครียดได้ด้วยนะครับประโยชน์อะไรอีกครับ เดี๋ยวเห็นภาพนี้เรียนคิดรู้สึกไงเกมอะไรเนี่ยเกมอะไรชักเย่อรู้จักชักเย่อด้วยมันมีประโยชน์ครับ สร้างความสามัคคีถูกต้องเลยนะครับเกมนี้นะครับสร้างความสามัคคีในหมู่คณะได้ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามที่มีการเล่นแบบเป็นทีมเป็นกลุ่มนะครับมีการทำงานร่วมกันนะครับจะเกิดความสามัคคีของเรานะครับอะไรอีก ทำอะไรอีก เขาไปแรกเขาทำอะไรกันเขาจับมือกันทำไมต้องจับมือ เขาแข่งเสร็จแล้วเขาจบแล้วเมื่อจบแล้ว นะครับนั่นหมายความว่าย่อมจะต้องมีผู้แพ้และผู้ชนะนะครับทำให้นักเรียนนะรู้จัก แพ้รู้จักชนะรู้จักการให้อภัยบางทีมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับเล่นอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับมีการ เขาเรียกอะไรอ่ะผิดพลาดที่ทำให้ฝ่ายได้รับบาดเจ็บหรือทำให้ฝ่ายเสียใจอะไรเงี้ยนะครับนักเรียนสามารถที่จะขอโทษขอโพยกันแล้วรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับแพ้มันต้องมีคนแพ้คนชนะอยู่แล้วในเกมเสมอได้ไหม เสมอก็ได้นะครับนี่คือประโยชน์ของการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดที่ทำให้รู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักให้อภัยเราเรียกว่า น้ำใจนักกีฬาถูกต้องเลยเก่งมากครับมีน้ำใจนักกีฬานั่นเองมีอะไรครับ มีน้ำใจกีฬาก็คือจะต้อง ยอมรับกฎกติกานะครับเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าเกมเบ็ดเตล็ดนั้นมีกฎกติกาถึงแม้จะเป็นกฎกติกาง่ายๆนิดหน่อยก็ตามนะครับแต่ถ้าเราไม่เล่นตามกฎกติกาแล้วเกิดอะไรขึ้น มันก็จะไม่สนุกมันก็จะเกิดการโกงกันใช่ไหมครับเกิดการไม่ยุติธรรมได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เล่นเกมเบ็ดเตล็ดแล้วเรารักษากฎกติกานั้นมันการฝึกตัวเราเองให้รู้จักเป็นคนมีระเบียบวินัยยอมรับกฎกติกายอมรับคำตัดสินของ ผู้ตัดสินถูกต้องดีมากครับเอาล่ะเมื่อเราทราบประโยชน์มาแล้วเราก็อยากจะเล่นกับมันใช่ไหมอยากเล่นเกมยัง อยากเล่นแล้วแต่เราต้องรู้ว่าก่อนจะเล่นเกมนั้นต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง การปฏิบัติตนในการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดนั้นนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำคือเหมือนการออกกำลังกายทั่วไปเลย warm เก่งมากนะครับ warm หรืออบอุ่นร่างกายประมาณ 5-10 นาทีนะครับ warm 5-10 นาทีอบอุ่นร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกายสำหรับการเล่นเกมนั้นๆไม่ให้เกิด อุบัติเหตุหรือการบาดเจ็บนั่นเองนะครับตรวจสภาพพื้นที่และอุปกรณ์ที่ใช้เล่นนะครับเช่นถ้าเล่นลูกบอลลูกบอลจะต้อง สูบลมยัง สูบลมแข็งแข็งได้ไหม อาจจะแข็งเกินไปนะครับก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บอาจจะนิ่มๆหน่อยก็ได้นะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆเช่นสภาพพื้นขรุขระไหมพื้นมีหลุมมีบ่อไหมอาจเกิดอันตรายได้มีน้ำขังทำให้เกิดการลื่นได้หรือเปล่านะครับนี่อุปกรณ์ที่จะใช้เล่นนะครับไม้มีเสี้ยนมีหนามมีตะปูยื่นออกมาหรือเปล่าพวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องดูก่อนที่จะเริ่มเล่นนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับอะไรครับ เล่นตามกฎและกติกาจะเล่นได้ต้องรู้กติกาก่อนนักเรียนต้องตกลงกติกากันเรียบร้อย เมื่อกี้ครูโตบอกว่าเราสามารถกำหนดกติกากันเองได้เป็นข้อตกลงในกลุ่มที่เล่นนะครับกติกานี้เราตกลงได้ว่าจะเอาแบบไหนแบบไหนตามบริบทของอุปกรณ์ตามสถานที่นะครับบางที่อาจจะเล่นแบบนึงบางที่อาจจะเปลี่ยนกติกาอีกแบบนึงก็ได้นะครับแต่ต้องตกลงให้ดีนะเลยถือเป็นกติการ่วมกันนะทุกคนต้องรักษากติกานะครับเมื่อเล่นสวมใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดรัดกุม นะครับถ้าเป็นไม่ได้ใส่กางเกงวอร์มขายาวเผื่อล้มใช่ไหมไม่เหมือนเกมเมื่อกี้เกมเมื่อกี้ไม่ล้มใช่ไหมแต่เกมบางเกมอาจจะล้มได้นะครับอาจจะได้แผลถลอกได้นะครับหรือถ้าเสื้อมันลุ่มล่ามเนี่ยอาจจะมีการเกี่ยวกันนะครับรัดคอเงี้ยนะครับใส่ผ้าผูกคอลูกเสืออยู่เวลาวิ่งอาจจะเกี่ยวกันดึงคอเจ็บได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแต่งตัวให้เหมาะสมกับการเล่นเกมนั้นๆนะครับโอเคไหมครับ มีอะไรครับ ไม่เล่นรุนแรงและไม่แกล้งเพื่อนอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆบางคนสนุกอย่างเดียวไงสนุกเขาว่าแล้วแกล้งเพื่อนเดี๋ยวต่อไปเรามีเกมให้เล่นนะครับมีเกมให้เล่นในชั่วโมงต่อไปเนี่ยบางเกมนั้นค่อนข้างจะอันตราย นะครับถ้านักเรียนแกล้งกันนะครับแกล้งกันอาจเกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นสำคัญคือเราต้องเล่นแล้วสนุกไปด้วยกันใช่ไหมครับเราสนุกไปด้วยกันนะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนเจ็บเราแกล้งเพื่อนปล่อยเพื่อนเจ็บเนี่ย เพื่อนสนุกไหมครับ ไม่สนุกเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเล่นตามกติกานะครับไม่แกล้งกันไม่รุนแรงกันโอเคนะครับอ่ะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการจัดเตรียมพื้นที่และอุปกรณ์ช่วยครูหน่อยครับครับนักเรียนมาช่วยกันวิเคราะห์นะครับว่าอุปกรณ์ใดต่อไปนี้นะครับสามารถนำมาใช้ในการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดได้นะครับภาพแรก ติ๊งๆภาพนี้ครับภาพอะไรเอ่ยแป้นบาสเกตบอลเป็นไงครับสมควรนำมาเล่นไหม ไม่อุปกรณ์กีฬานะเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่ง ทำไมไม่สมควรครับได้เรียนบอกไม่สมควรเพราะอะไรครับ มันทรุดโทรมมากมันเก่ามากทำไมครับเดี๋ยวไม้มันอาจจะหล่นใส่หัวเราก็ได้นะครับล้อมันอาจหักอาจจะล้มลงมาทับเราก็ได้นะครับสภาพของอุปกรณ์นี้ไม่เหมาะสมนำมาเล่นครับเก่งมากครับเยี่ยมมากใครตอบเมื่อกี้ปรบมือเพื่อนนะครับอ้าวต่อไปภาพต่อไปครับ อะไรเอ่ย ตะเกียบเคยใช้ไหมครับ ออกมาเล่นได้ไหมเอ่ย เพื่อนบอกไม่ได้เหรอมันแหลมวะตะเกียบแหลมเหรอลูกตะเกียบก็ไม่ค่อยแหลมนะเล่นได้ไหมครับครูว่าเอามาเล่นได้นะนักเรียนว่าไหมเอาใช้ได้ไหมเอามาคีบมาแข่งคีบกันใช่ไหมครับใครเคยเล่นบ้างมีคนเคยแข่งเอาตะเกียบมาคีบกันใช่ไหมครับโอเคครับตะเกียบใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ครับอะไรอีกครับอันนี้เมื่อกี้ตะเกียบมันใช้ได้เลยอันนี้ใช้ได้เปล่า ใช้ได้ไหมส้อมกับมีด ทำไมถึงไม่ได้ครับนักเรียนตอบไม่ได้เพราะอะไรถึงไม่ได้ครับ มันแหลมมันคมใช่แล้วอาจเกิดอุบัติเหตุเกิดอันตรายได้นะครับ ก็ไม่ควรนำมาเล่นมีดกับของมีคมไม่ควรมาเล่นโอเคนะแสดงนักเรียนเข้าใจภาพต่อไปเลย เชือกครับเชือกมาเล่นได้ไหม ได้ไหมเอ่ยได้ไหม ได้มาทำอะไรได้ครับ ชักเยอร์เอามากระโดดเชือกโอ้โหได้หมดเลยเก่งมากภาพต่อไปครับ ภาพไหนดี ภาพนี้นะ ลูกบอลต่างๆ ดูดิเอามาเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับเล่นได้ปลอดภัยแล้วนี้ล่ะรู้จักไหมครับ โอ้ประทัดประทัดกับไม้ขีดเล่นได้ไหมครับ ไม่ควรเล่นนะครับเป็นวัตถุไวไฟนะครับเราไม่ควรจะเอามานำเป็นอุปกรณ์เล่นเกมนะครับอาจเกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาเนี่ยเกิดอัคคีภัยได้ไม่สมควรต่อไปครับอะไรครับนักเรียนรู้จักไหมเนี่ย หลอดเอามาเล่นได้ไหมลูก เล่นได้เล่นได้หลอดมาเล่นได้แล้วแต่เกมจะใช้เล่นนะครับสามารถมาเป่ามาเกี่ยวมามัดมาผูกหรือ มาเล่นได้หลายอย่างนะครับเอามาเล่นได้ฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องสุดท้ายครับภาพนี้ครับ อะไรรู้จักไหมครับ ด้วงได้เรียนรู้จักด้วงเอามาเล่นได้ไหมครับ ฮะเอามากัดกัน สมควรไหม ไม่สมควรเลยทรมานสัตว์นะครับไม่ควรนำสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตนะครับมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของเกมแล้วทำให้สัตว์นั้นเกิดความ อะไรเกิดการบาดเจ็บเกิดความลำบากหรือเสียชีวิตนะครับสัตว์ตายไม่ควรเลยนะครับเป็นการทรมานสัตว์ไม่สมควรทำนะครับใครตอบถูกหมดยกมือ เยี่ยมมากๆเก่งมากๆปรบมือตัวเองครับเพราะฉะนั้นนักเรียนพอสรุปไปครูได้ไหมครับว่าอุปกรณ์กีฬาที่นำมาเล่นนั้นหรืออุปกรณ์ที่จะใช้ในการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดนั้น มันมีลักษณะอย่างไรบ้าง ไม่แหลมคมเก่งมากไม่ใช่วัตถุไวไฟเก่งมากควรจะเป็นอุปกรณ์กีฬาหรืออุปกรณ์ที่ ปลอดภัยไม่ก่อให้เกิดอันตรายไม่ควรเป็นสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตโอเคครับทุกคนปรบมือให้ตัวเองครับเยี่ยมมากๆเลยอ่ะต่อไป เรามาทำแบบทดสอบกันสักหน่อยนะครับข้อแรกนะครับข้อใดเป็นลักษณะของเกมเบ็ดเตล็ด กอไก่ ต้องมีกรรมการจำเป็นต้องมีไหม ขอไข่มีกฎกติกาง่ายๆ ขอควายมีการแข่งขันในระดับสากลโอ้โหแข่งทั่วโลกหรือเปล่า ให้เวลาคิดครับเร็วๆ เราคุยไปแล้วเมื่อกี้เราคุยไปแล้ว จำได้ไหมครับ คำตอบคือ ข้อขอไข่ครับปรบมือตัวเองหน่อยเก่งมากๆเยี่ยมมากนะครับสาเหตุเพราะว่าต้องกอไก่ต้องมีกรรมการไหม เราตัดสินเองได้เพราะเราคุยตกลงกันเองนี่เราคุยกติกาเองเราตกลงเองได้ว่าใครเป็นผู้แพ้ผู้ชนะกติกาอย่างไรเราดูกันเองได้นะครับคอควายมีการแข่งขันระดับสากลไม่ใช่ถ้าแข่งระดับสากลจะกลายเป็นกีฬาทันทีนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือมีกฎกติกาง่ายๆเป็นลักษณะของเกมเบ็ดเตล็ดเลยพื้นฐานเลยตกลงกันเองกติกาง่ายๆไม่ยากนะครับข้อต่อไปครับ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดไม่ใช่นะนักเรียนไม่ใช่ประโยชน์นะข้อไก่ทำให้เกิดความสามัคคี ข้อไข่ทำให้คัดแยกคนเก่งได้ ข้อควายทำให้ร่างกายแข็งแรงข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ครับ การเล่นเกมเบ็ดเตล็ดข้อไหนเอ่ย คำตอบคือ ถูกต้องครับข้อขอไข่ครับทำให้คัดแยกคนเก่งได้นะครับเราไม่ได้เล่นเกมเบ็ดเตล็ดเพื่อคัดแยกคนเก่งคนไม่เก่งจากการเราเล่นเพื่อความสนุกสนานเพื่อประโยชน์ของความแข็งแรงของร่างกายนะครับเพื่อความสามัคคีเราจะไม่แบ่งแยกกันนะครับไม่เกี่ยวเลยโอเคไหมครับเข้าใจนะข้อต่อไป ก่อนเล่นเกมเบ็ดเตล็ดควรปฏิบัติอย่างไรก่อนกอไก่แต่งตัวสวยหล่อที่สุด <laughs> ขอไข่รับประทานอาหารก่อนเพื่อจะได้มีแรงเดี๋ยวชิวนะ ข้อควาย ตรวจเช็คอุปกรณ์และสถานที่ที่จะใช้เล่น ข้อไหนครับที่ควรจะต้องปฏิบัติก่อนเล่นเกม ข้อไหนครับ คำตอบคือ ถูกต้องครับคอควายครับตรวจเช็คอุปกรณ์และสถานที่ที่จะเล่นนะครับทำไมแต่งตัวให้สวยหล่อไม่ได้อะ แต่งอะไรก็ได้เล่นได้หมดแหละขอให้รัดกุมใช่ไหมครับให้ปลอดภัยรับประทานอาหารก่อนดีไหมควรไหม อาจจะจุกได้นะนักเรียนอาจจะจุกได้รับประทานอาหารเสร็จแล้วมากินมาเล่นเลยนะครับก็ไม่ควรโอเคครับ นักเรียนครับนักเรียน รับทราบเรื่องของลักษณะของเกมเบ็ดเตล็ดมาแล้วนะครับเรียนรู้เรื่องเกมเบ็ดเตล็ดมาแล้วเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของเกมเบ็ดเตล็ดมาแล้วการเตรียมตัวมาแล้วคราวนี้ครูจะให้เรายกตัวอย่างเกมเบ็ดเตล็ดที่เรียนรู้จักขึ้นมาสักหนึ่งเกมนะครับและอธิบายวิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นบันทึกลงในแบบบันทึกแบบนี้ นี่ข้างบนเขียนชื่อเกมมานักเรียนตั้งชื่อเกมว่าอะไรหรือนักเรียนรู้ว่าเกมนี้ชื่อว่าอะไรนะครับใส่จำนวนผู้เล่นมาเล่นได้กี่คนนะครับบอกอุปกรณ์มาอุปกรณ์ที่ใช้เล่นมีอะไรบ้างนะครับวิธีการเล่นเล่นอย่างไรเขียนบรรยายมาเลยว่าแบ่งกลุ่มไหมหรือ นั่งอย่างไรหรือว่าแบ่งฝ่ายข้างยืนยังไงเขียนมาครับเห็นไหมหมดเลยนะครับและข้างล่างสุดบอกประโยชน์ที่ได้จากการเล่นเกมเนี้ยเกมที่นักเรียน นะครับที่นักเรียนยกตัวอย่างมาเนี่ยนะครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มทำครับ ครับมีเพื่อนส่งมาแล้วนะครับเพื่อนนี้บอกเกมว่าเป็นชื่อเกมบอลระเบิดโอ้ย น่ากลัวไหมเนี่ยจำนวนผู้เล่นไม่จำกัดเลยโอ้อุปกรณ์ที่ใช้คือลูกบอลขนาดใดก็ได้ขนาดนี้ขนาดนี้อันนี้นี่ ก็ได้นะครับวิธีการเล่นเพื่อนบอกว่าให้ทุกคนนั่งล้อมวงหันหน้าเข้าหากันอ๋อล้อมวงหันหน้าเข้าหากันนะครับส่งลูกบอลต่อๆไปส่งไปด้านข้างใช่ไหมนะครับเมื่อครูเป่านกหวีดปี๊ด ลูกบอลอยู่ที่ใครคนนั้นจะถูกคัดออกอ๋อโอเคบอลมาอยู่ที่ใครคนนั้นโดนระเบิดใช่ไหมนะครับคนนั้นจะถูกคัดออกจนเหลือคนสุดท้ายเป็นผู้ชนะ อ๋อโอเคคุณเข้าใจแล้วนะครับทุกคนนั่งล้อมวงการส่งบอลไปรอบๆส่งไปรอบๆครูก็เป่านกหวีดปิดลูกบอลอยู่ที่ใครคนนั้นถูกคัดออกระเบิดเยี่ยมมากครับ ประโยชน์ที่ได้จากการเล่นเกมครับเพื่อนบอกว่าฝึกสมาธิ ต้องฟังเสียงนกหวีดใช่ไหม มีวินัยรักษากติกาถูกต้องนะครับเพราะครูนึกภาพแล้วบางคนอาจจะใช้วิธีโยนให้เพื่อนเงี้ย ดีไหมครับไม่ดีเลยใช่ไหมครับบางคนส่งมาปุ๊บส่งกลับส่งไปส่งกลับไม่ยอมส่งให้คนอื่นสักทีก็ไม่ดีนะครับโอเคมีวินัยรักษากติกายอมรับคำตัดสินถ้าตัวเองได้ลูกบอลแล้วก็ต้องออกถ้าเกิดนกหวีดดังที่ตัวเองโอเคครับสนุกสนานสนุกไหมคิดว่านักเรียนว่าสนุกไหมเกมนี้ สนุกแน่เพราะทุกคนจะต้องรีบส่งให้บอลเขาออกจากตัวเองไปโอเคครับปรบมือให้เพื่อนคนนี้นะครับปรบมือให้หน่อยดีมากเก่งมากนะครับ เอาละครับนักเรียนได้เรียนรู้เกมเบ็ดเตล็ดแล้วนะครับได้รู้จักว่ามันคืออะไรนะครับเล่นอย่างไรนะครับแล้วก็มีลักษณะอย่างไรมีกฎกติกาง่ายๆนะครับ สามารถตกลงกันได้เองนะครับขอให้จำไว้ว่ากฎกติกาที่เรียนคิดขึ้นมานั้นนะครับจะอยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรมแล้วก็ไม่ก่อให้เกิด อันตรายนะครับไม่เกิดการบาดเจ็บต่อฝ่ายตรงข้ามหรือกับตัวเรานะครับนี่คือลักษณะของเกมเบ็ดเตล็ดที่เล่นดูแลเรื่องของอุปกรณ์การเล่นให้ดีนะครับก่อนจะเล่นการเตรียมตัวต่างๆหวังว่าครูหวังว่านักเรียนสามารถนำเกมเบ็ดเตล็ดนี้ไปเล่นกันได้นะครับลองไปคิดเกมมาเล่นกันเองในกลุ่มเพื่อนเพื่อเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับเพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะของนักเรียนนะครับเพื่อที่จะได้ทำงานร่วมกันในชีวิตประจำวันได้ครูแบ่งกลุ่มมานักเรียนสามารถทำงานร่วมกับเพื่อนในกลุ่มได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ รีแลกซ์ผ่อนคลายจากการเรียนที่ตึงเครียดทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคราวหน้ามาเจอในเกมเบ็ดเตล็ดคราวหน้าต่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย